แอนจะพามาร้านที่บรรยากาศเขาแทบจะยกหมู่บ้านญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลยนะ จะเป็นร้านที่แบบกินดื่มอิซากายะค่ะ แต่เป็นร้านอีสาน ยินดีด้วยสำหรับคนที่อยู่ย่านบางนาด้วยนะคะ เพราะว่าร้านดังที่ทองหล่อเขามาเปิดสาขาใหญ่โตขนาดนี้เลย มาเปิดที่บางนาแล้ว
อีหล่าอีสานกายะนะคะ อันนี้สาขาบางนาค่ะ เปิดใหม่เลย โอ้ย เป็นอาหารโปรดของแอนสองอย่างรวมกันอยู่ในร้านเดียวกัน ทั้งร้านญี่ปุ่นแล้วก็ร้านอีสาน โอ้อีหล่าเด้อ นี่เมนูเขานะคะ ของทานเยอะมากและราคาแบบว่าจับต้องได้ มาม่วนแซบนากันเด้อ พูดเป็นเปล่า <laughs> นะคะ กับข้าวเยอะมาก เนี่ยอะไรต่อมีอะไรแบบน่าทานไปหมดเลย เดี๋ยวแอนจะสั่ง 3-4 อย่างที่เป็นแบบว่า signature เด็ด ๆ ของเขานะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มที่มาถึงเขาก็จะเอามาให้เลยนะคะ แต่แอนนั่งสังเกตอยู่ว่าไอ้ดำๆเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยดูนะ เนี่ยตรงเนี้ยมันคืออะไร อร่อยอ่ะ เค็มๆเค็มๆและเปรี้ยวนิดๆและ มีรสชาติของพริกขี้หนู ขอบคุณค่ะ นั้นแอน mix เลยนะ มันก็คือน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยแหละ แต่แอนสงสัยว่าไอ้ดำๆลอยๆอ่ะคืออะไร อร่อย เปรี้ยวๆ แล้วเขาก็จะแบบหอมพริกขี้หนูอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ หอมพริกป่น แล้วไม่ได้หนักข้าวคั่วจนเกินไป อันนี้ แอนว่านะ taste ของเขาอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนอะเออนึกออกแล้ว โอเค แอนสั่ง signature ของเขามานะ ลิ้นวัวย่าง นี่ ลิ้นวัวย่างเขาจะหั่นเป็นลูกเต๋านะ แล้วตรงนี้เขาก็จะ แนบกับ พริกป่นข้าวคั่ว อันนี้อะไรอะ วาซาบิ อันนี้คือวาซาบิ นี่ ลิ้นวัวย่าง หนุบหนุบ เด้งเด้ง อร่อย ไม่เหนียว ไม่น่าล่ะ ร้านนี้เขาชูโรง จานนี้เลยนะเมนูนี้ เดี๋ยวแอนขอลองเป็น พริกขี้หนู พริกขี้หนู พริกป่นข้าวคั่วพริกขี้หนู ข้าวคั่ว อร่อยอ่ะ ชอบตรงที่ว่า ลิ้นเขานุ่มอ่ะ เด้งๆอร่อย นี่ยุเกะ ปกติแล้วเวลาแบบอาหารญี่ปุ่นนะคะแอนจะไม่พลาดเลยนะเมนูยุเกะแต่ว่าอันนี้ยุเกะอีสานเด้อ เห็นไหม เขาก็จะมีผักชีลาวหอมแดงกระเทียมพริกแล้วก็ต้นหอมพวกนี้นะคะแล้วก็มาด้วยไข่นะคะอันนี้เป็นแบบยุเกะอีสาน โอ้ยคือน้ำลายอีกแล้ว คลุกแล้วนะเอาแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเอาแล้วนะ1 2 3มาเลยว้าวเฮ้ยมันลาวา ลาวาอีกแล้วเราก็จะทำการคลุกเลยเด้อ อันนี้นะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบ ชอบทานแบบเนื้อดิบหรืออะไรพวกนี้ <coughs> ลองสั่งดูนะคะเพราะว่า เป็นขึ้นชื่อของร้านนี้เขาเลยนะ ขอชิมหน่อยไม่เคยทานเลยนะยุเกะอีสาน เปรี้ยวๆรู้แล้วเหมือนอะไร ลาบ มะนาวอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรก้อยมะนาว ประมาณนั้นแหละ อย่าได้ไปนึกไปถึงยุเกะญี่ปุ่นนะคนละแนวเลยนะเด้อ คือจะเหมือนก้อยเนื้อแต่ว่าเนื้อเขาละเอียดกว่าเขาสับมาละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเคี้ยวแล้วอ่ะ จะนัวมาก เปรี้ยว เปรี้ยวนำ แล้วก็จะมีข้าวคั่วเหมือนเขาแบบ เหมือนเขายำรวมมาอยู่แล้วค่ะในเนี้ยอร่อยอยู่เพลินๆดี กับแกล้มชั้นยอดอีกแล้ว
ที่แอนนั่งทานอยู่เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น outdoor นะคะ แต่เขาก็มีห้องแอร์ด้วยนะคะ เย็นสบายเลยค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะนั่งข้างนอกหรือข้างในนะคะ ข้างในก็จะแบบว่า ชิลๆเหมือนกันนะคะ
อีกเมนูหนึ่งนะคะเขาบอกว่าปลาดุกย่างแต่เรียกว่าปลาดุกย่างแบบญี่ปุ่นก็เขามาแบบญี่ปุ่นน่ะดูสิ เห็นไหมปลาดุกย่างนะคะแอนเป็นคนชอบทานปลาดุกย่างนี่มาแบบนี้เลยจ้ะมาแบบนี้เลยจ้ะ โอ้ยน้ำมันหยด น้ำซอสมันออกหวานๆนะ เขาราดซอสไอ้นี่หรือเปล่า หวานค่ะ เหมือนแบบราดซอสน้ำราดซอสแบบปลาไหลญี่ปุ่นอะ แต่อันนี้ปลาดุกจ้ะ อันอยากแบบ มันจะหวานอะมันหวานนิดๆแต่แอนจะลองจิ้มน้ำจิ้มนี่นะ น้ำจิ้มแจ่วที่เป็นแจ่วพริกป่น ต้องจิ้มแจ่วยิบไอ้นี่ต้องจิ้มอันนี้ เพราะว่า เขาไม่ได้มาให้กินเปล่าๆถ้ากินเปล่าๆอ่ะมันจะเป็นออกหวาน อร่อยอยู่ค่ะ ปลาดุก มันต้องจิ้มอ่ะ โอ้ย จริงต้องจิ้ม ไม่รู้นะเพราะว่าแอนเป็นคนไม่ได้ทานหวาน จิ้มแล้วใช้ได้เลยอร่อยนี่ นอกจากเขาราดซอสมาแล้วนะคะเขาแบบ เขาย่างปลาดุกได้ดีมากอ่ะ คือแบบ นุ่ม เบาๆลอยๆ <laughs> จริง เขาย่างดีเขาย่างดี ย่างปลาดุกแบบดีมาก เนื้อไม่กระด้างเนื้อไม่แห้งเนื้อไม่แข็งแล้วก็หนังกรอบด้วยนะคะ แต่ที่แอนปลื้มในที่สุด ลิ้นวัวย่างนี่อันนี้ปลื้มสุดเลยคือแบบ ร้านนี้แบบย่างลิ้นวัวได้แบบอร่อยจริง อร่อยจริงๆแล้วก็ น้ำจิ้มเนี้ยอร่อยจริง แต่ว่าเมนูเขามีอีกเยอะมาก ลองมากันแล้วกันนะคะเมนูมีเยอะจริงๆรวมๆแล้วนะคะร้านเนี้ยอีหลาอีสานกายะเนี่ยนะคะเขาย่างของดีนะ ที่สั่งมาเป็นของย่างเนี่ยแล้วยังมีอีกหลายเมนูมากเลยอ่ะที่เขาแบบเป็นเมนูย่างๆอ่ะที่เขาขึ้นชื่อนี่จริงๆแล้วใครมาก็จะสั่งเป็นย่างแบบนี้ด้วยนะเป็นเตาอย่างเงี้ยเป็นย่างอย่างเงี้ยที่นี่ย่างของดีค่ะแนะนำเลยนะเขามีหลายสาขานะ
ร้านนี้นะคะเขายังนำความน่ารักจากประเทศญี่ปุ่นมาไว้ที่ร้านด้วยนะนั่นก็คือแผ่นป้ายไม้ไว้สำหรับการอวยพรหรือบันทึกบ่งบอกความทรงจำที่ดีงามด้วยล่ะค่ะ อุ๊ยแอนได้เขียนป้ายเป็นกำลังใจร้านเรียบร้อยแต่แอนก็อยากจะรบกวนทุกๆคนนะคะกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะและถ้าใครมีร้านแนะนำหรืออยากจะให้แอนไปทานหรือจะไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์มาบอกแอนได้นะคะ